วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูสุดยอดนวัตกรรมการบินของไทยที่กำลังเป็นที่จับตามองไปทั่วโลก สองพันยี่สิบหก RTAF หก หรือที่เรียกกันว่า RTAF หก Generation ใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาโดยกองทัพอากาศไทยร่วมกับสถาบันวิศวกรรมการบินในประเทศ เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกทั่วไป แต่มันคือสัญลักษณ์ของศักยภาพด้านการบินของชาติ และเป็นก้าวแรกขององค์การผลิตอากาศยานเพื่อป้องกันประเทศโดยฝีมือคนไทยอย่างแท้จริง รูปลักษณ์ภายนอกของ RTAF หก ปี สองพันยี่สิบหก ดูทันสมัยและแฝงไปด้วยพลังเส้นสายของลำตัวเครื่องถูกออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกขั้นสูง ตัวเครื่องใช้วัสดุคอมโพสิตผสมไฟเบอร์คาร์บอนที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง ทำให้ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเร็วในการบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปีกลักษณะสามเหลี่ยมแบบ low wing ออกแบบให้มีระยะกว้างเพื่อเสถียรภาพในการบินที่สูง และเพิ่มความคล่องตัวในการเลี้ยวและไต่ระดับอย่างแม่นยำ หัวเครื่องถูกติดตั้งเรดาร์เชิงกลยุทธ์สำหรับการฝึกซ้อมจำลองสภาพจริง และปลายปีกทั้งสองข้างสามารถติดตั้งพออดหรือระบบอาวุธเบาเพื่อการฝึกในระดับขั้นสูงได้เช่นกัน เครื่องบินลำนี้มาพร้อมกับระบบลงจอดและขึ้นบินแบบล้อเลื่อน สาม จุดที่ออกแบบมาให้ทนต่อแรงกระแทกสูงในสนามบินสั้นหรือพื้นที่ไม่เรียบ ระบบเบรกเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ไฮดรอลิกที่ควบคุมได้อย่างแม่นยำ และในรุ่นใหม่นี้ยังมีระบบพับปีกอัตโนมัติสำหรับการจัดเก็บในโรงเก็บเครื่องขนาดเล็ก เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานในภาคสนามและฐานฝึกต่างๆทั่วประเทศ เมื่อเข้าสู่ห้องนักบินของ RTAF หก คุณจะพบกับความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีที่ถูกผสานเข้ากับความเรียบง่ายในการใช้งานอย่างลงตัว คอกพิทเป็นแบบ glass cockpit เต็มระบบมีจอแสดงผลหลักแบบดิจิทัลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น เอช ยู ดี เอ็ม เอฟ ดี หรือหน้าจอสื่อสารต่างๆ ถูกจัดวางให้ใช้งานสะดวกรองรับการฝึกทั้งแบบหนึ่งที่นั่งและสองที่นั่ง โดยที่นั่งด้านหลังสามารถใช้งานควบคุมได้เทียบเท่ากับด้านหน้า ทำให้ครูฝึกสามารถสอดแทรกคำแนะนำระหว่างบินได้ทันที เบาะนั่งเป็นแบบ G-Seat ที่ช่วยรองรับแรงดึง G สูงได้ดีพร้อมระบบพ่นออก Ejection System แบบ Zero Zero ที่สามารถใช้งานได้แม้ในขณะที่เครื่องยังไม่ได้เคลื่อนที่ ตัวห้องนักบินมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติและระบบป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอก เพื่อให้ผู้ฝึกมีสมาธิเต็มที่ตลอดการบิน สมรรถนะของ RTAF หก ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าหลายเท่า เครื่องยนต์เทอร์โบพอรอพอรุ่นใหม่ที่ติดตั้งในลำนี้สามารถให้แรงขับสูงสุดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมความสามารถในการบินไกลถึง สองพัน กิโลเมตรต่อถังระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly by Wire ซึ่งแม่นยำและตอบสนองไวการบินขึ้นใช้ระยะเพียง ห้าร้อย เมตร และสามารถไต่ระดับถึง สองหมื่นห้าพัน ฟุตได้ภายในไม่กี่นาที ความคล่องตัวในการบินเหมาะสำหรับการฝึกบินหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่บินลำดับขั้นพื้นฐานไปจนถึงการบินหลบหลีกในสถานการณ์ฉุกเฉินและจำลองการรบ เครื่องสามารถทำการม้วน ลูปไต่แนวดิ่งและอื่น ๆ ได้อย่างนุ่มนวลโดยไม่เสียสมดุลตัวอากาศยานยังมีระบบบันทึกข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์เพื่อวิเคราะห์ผลการฝึกทันทีหลังจบภารกิจ ในแง่ของต้นทุนและราคา RTAF หก ถูกพัฒนาโดยคำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว ราคาต่อเครื่องในปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง เหมาะสมกับการใช้งานภายในประเทศ และอาจมีศักยภาพในการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต ความสามารถในการบำรุงรักษาก็ถือว่าเป็นจุดแข็ง เพราะระบบหลักสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย และมีชิ้นส่วนผลิตในประเทศมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ลดภาระด้านค่าใช้จ่ายของกองทัพและเพิ่มความมั่นคงทางเทคโนโลยีในระยะยาว RTAF หก ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินฝึกแต่คือก้าวแรกขององค์การพัฒนาอากาศยานทางทหารของไทยอย่างมีวิสัยทัศน์ มันเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในนวัตกรรมและการพึ่งพาตนเองในยุคใหม่ และในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องยืนยันว่าไทยสามารถสร้างอากาศยานที่มีคุณภาพทัดเทียมกับระดับนานาชาติได้สำเร็จ